ชายชื่ออูเว่ ของเฟรียดริค บัคมัน แปลโดยธีปนันท์ เพ็ชร์ศรี จากสำนักพิมพ์ แมร์รี่โกราวด์ มันเป็นเรื่องราวของมนุษย์ลุง ผู้เขียนเปิดเรื่องด้วยพฤติกรรมแบบมนุษย์ลุงน่ารำคาญคนหนึ่ง แต่สำนวนน่ารักน่าหยิกนั้นกลับทำให้เราขำ ไม่ได้รำคาญความงี่เง่าของลุงเลยแม้แต่น้อย โดยส่วนตัวเราเป็นคนกลัวคำว่าตลกร้ายของฝรั่ง เพราะอ่านทีไรไม่เคยตลกไปกับเขาเสียที แต่ชายชื่ออูเว่ต่างออกไป ผู้เขียนเล่าเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันของอูเว่ เป็นมุมมองที่อูเว่เห็น อูเว่รู้สึก เขามีชีวิตประจำวันที่เป็นแบบแผน ทำอะไรซ้ำเดิมมาเป็นเวลาหลายสิบปี เขาเชื่อมั่นและยึดมั่นในแนวทางของตัวเอง เป็นคนขวางโลกในสายตาของคนอื่น แต่ในความขวางโลกนั้นมีเหตุผลรองรับทุกการกระทำ เรื่องนี้แปลดีทีเดียว สำนวนแสบสันรับกับอารมณ์ลุงในเรื่อง ลุงขวางโลก ผู้ขวางหูขวางตากับทุกอย่างบนโลกใบนี้ เราได้เห็นอูเว่และชีวิตในแต่ละวันของเขา สลับกับตัวเขาเองในแต่ละช่วงชีวิตที่ผ่านมา เราค่อยๆรู้จักตาลุงแปลกประหลาดคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มรักเขามากขึ้นเรื่อยๆ เป็นหนังสือที่มีเสน่ห์จริงๆ ที่เขียนเรื่องน่ารำคาญในทุกเมื่อเชื่อวัน ออกมาให้น่ารักได้ขนาดนี้ ความน่ารักของลุงขี้โมโห ความน่ารักของชุมชนอันวุ่นวาย แล้วจู่ๆ เรื่องของลุงน่ารำคาญ ก็กลายเป็นเรื่องรักโรแมนติก เป็นเรื่องรักซาบซึ้ง เป็นเรื่องของมิตรภาพและน้ำใจ ขำ หัวเราะ หงุดหงิด รำคาญ ซาบซึ้ง สวยงาม และโดยที่ไม่รู้ตัว น้ำตาของเราก็ไหลออกมา เชื่อได้ว่าทุกคนที่เคยรำคาญมนุษย์ลุงในชีวิตของคุณ จะรักมนุษย์ลุงคนนี้ หลังจากที่คุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบค่ะ